สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำไอ้นี่ต่อ ทำสวนวนไป จะเอาใบล่างของไอ้นี่ออกหน่อย กะหล่ำใบล่างๆเขาให้มันแตก เขาห่อแล้วอะ เขาห่อแล้วเนาะ ก็จะเอาใบล่างเขาออกหน่อยให้มัน ไอ้เนี่ย เขาเริ่มที่จะ เขาห่อแล้ว มันก็เป็นอะไรที่เยอะมากเนี่ย แต่ว่าก็เอาไว้ในนี้แหละ ปกคลุมหน้าดินในนี้แหละ แต่ก็เอาออก กรอบกรอบ กรอบมาก ให้เขาปกคลุมตรงนี้ เวลาเรารดน้ำมันก็ออกเนี่ย เพราะว่ามัน เขาออกซะ เดี๋ยวจะมาเก็บไปกินสักต้นอยู่ สีเขียวนี่ออกแล้ว ห่อแล้ว แต่สีม่วงนี่ยัง ดูดิ สีม่วง ยัง สีม่วงนี่ห่อยากมาก ห่อยากกว่าสีเขียวอีก เนี่ย เก็บเขา รื้อเขาออก แต่ก่อนเรามัดไง เรามัดให้เขาห่อเนาะ ทีนี้เขาห่อแล้วเราก็มาแก้เชือกเขาออก เพราะว่าถ้าไม่แก้เชือกเขาออก เวลาเขาเป็นหัวเนาะ เขาเป็นหัวมันก็จะทำให้เขาเน่าเขาอะไรไป เพราะว่าเขาก็เริ่มโตไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไว้ตรงนี้แหละนะ พูดถึงอะ ปกคลุมไว้ตรงนี้แหละ แต่ก็ออกให้เขา ให้เขาห่อดีๆ เนี่ย เขาห่อแล้ว เราก็เก็บออกนะ เก็บตรงที่ดูโดนกินโดนแทะสมัยก่อน หลังๆมาเราคุมเขาหน่อย เพราะว่าแต่ก่อนเราไม่ค่อยนะ เราปลูก เราก็ปลูก ไอ้ตัวทากนี่เราไม่ค่อยคุมมั่งไม่คุมมั่งอะไรประมาณนี้ ถ้าฉีดแล้วก็เฉยไป เนี่ย พอฉีด พอมันต้องคุมอยู่บ่อยๆไงพวกนี้ เพราะว่ามัน เราใช้ที่แบบธรรมชาติอะ มันก็เลยอยู่ได้ไม่นาน มันต้องพยายามแบบทำอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ เอาเขาออก เนี่ย แต่ก็เอาคุมเขาไว้ในนี้แหละ แต่ว่าออกจากต้นเขา เก็บออก อย่างนี้ เพราะว่าเขาห่อแล้วไงเนี่ยเขาห่อแล้ว เหลือไว้แค่ไม่กี่ใบ เหลือแค่ไม่กี่ใบ ที่บ้านเรามันปลูกง่ายจังเลยเนาะที่นี่มัน ห่อยากอะ่ะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่ยอมห่อ เนี่ยดูสีนี้ดินั่นเริ่มที่จะห่อแล้ว เริ่มที่จะห่อแล้วแต่ว่าตากมากๆเลย ปกคลุมไปหมดเลย เขาได้น้ำเต็มที่นะเนี่ย สวย กรอบมาก หัวไม่สวยหรอกพูดถึงอ่ะแต่ว่าก็พอได้เก็บกินอย่างเงี้ย ดูหัวเขา ว่าสวยไหมเราว่าไม่สวยเนี่ย แต่ก็ดีที่เราได้ พอได้เก็บกินไปเนี่ยพอแล้ว เนี่ย เขาห่อแล้วเหลือแค่ตัวนี้แหละ แล้วก็สีม่วงอ่ะสีม่วงจะไม่ค่อยห่อ ยังไม่ห่อต้องรอไปอีกแต่สีนี้ห่อหมดแล้วนะ เนี่ยมีต้นนี้เราปลูกทีหลัง ยังแต่ก็เริ่ม ตัวในเริ่มห่อแล้วเนี่ย ตัวนอก พวกนี้ห่อหมดแล้วนี่ห่อหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมา เก็บ สักหัวอยู่เก็บไปไว้กิน ไปนึ่งหัวปลา <laughs> เอาหัวปลาออกมาไว้ นี่เลย ประมาณนี้ ทำสวนวนไปเนี่ยตัวนี้เริ่มห่อแล้ว เนี่ย กระหล่ำม่วงดูก้านเขาดูใบเขาใหญ่มาก ตรงนู้นก็เหมือนกันตรงนู้นก็เริ่มที่จะห่อแล้ว ดูมาฝั่งนี้ พวกนี้ก็เริ่มที่จะห่อ ตัวทากเยอะ ออก ใส่ไว้หน่อย ตัวนี้ก็ หนูมาเริ่มมาแทะอีกแล้วนะเนี่ย ไอ้ที่เราว่าหนูไม่ใช่อะไรนะ เราเห็นเนี่ยเขากินใบเขาเนี่ยนี่หนูนะ นี่กินก้านเลยเนี่ยกินก้านเลย นี่ เริ่มเห็นหนูมารบกวนอีกแล้ว เพราะว่าที่เราว่าหนูเนาะไม่ใช่อะไรนะเนี่ยรูเขาเห็นไหมรูเขาขึ้นมา เนี่ยรูเขาขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาไว้ หากับดักมาไว้ถ้ากับดักมา โอ้นี่ดูดิดูรอยเขากิน เนี่ย เนี่ย ใช่เลยเนี่ย เนี่ยรอยเขากินเห็นไหมยังใหม่ๆอยู่เลย นะ ยังใหม่ๆอยู่เลย เอามาแทะตรงนี้ด้วยนะเห็นไหมดูแทะกินใบเขา กินใบเขามันไม่เท่าไหร่นะเพราะว่า ใบล่างเขาด้วยมันก็โอเคอยู่ กลัวเขาไปกินหนักกว่านั้นอ่ะกัดยอดอย่างเงี้ย ชอบเป็นนะ ชอบเป็นชอบกัดยอด เพราะว่ามันไอ้ยิ่งตัวนี้เนี่ยตัวม่วงเนี่ย ยิ่งใช้เวลาเยอะนะ เนี่ยกินไปหลาย ยอดเลย เดี๋ยวต้องมาอีกเดี๋ยวต้องมาอีก แต่ถ้าเราใส่กับดักใส่อะไรไว้เขาก็ไม่มานะเขาเหมือนเขารู้อ่ะ แต่เพิ่งกินแหละเนี่ยเพิ่งกินเพิ่งกินเพิ่งจะเห็นเนี่ย น่าจะเมื่อคืนเนี่ย น่าจะเมื่อคืน นี่เลย เนี่ยรอยแทะนะเนี่ย รอยหนูแหละ เนี่ยดูเขากิน รอยเขาแทะ กินใบเขา กินใบไม่เป็นไรอย่างเราว่า กลัวไปกินยอดเขา กัดยอดนี่หมดเลยเพราะว่ากว่าจะโตอีก ใช้เวลานานมากกว่าจะโต เนี่ยเจออีกแล้ว กระหล่ำนี่เป็นอะไรที่พวกหนูชอบนะ พวกหนูพวกไก่ชอบกระหล่ำ ไก่นี่2 วันแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้ไปหาวันนี้ เดี๋ยวเอาพวกนี้ไปให้เขากินก่อน นี่เลยนะ เริ่มเห็นแล้วเพราะว่ามันเริ่มรกไงเพราะว่าใบมันเยอะ ใบล่างเขามันเยอะเนาะมันก็เริ่มที่จะรกอย่างเงี้ย มันก็เลย ทำให้เป็นอะไรที่ มี สิ่งมารบกวนนี่เห็นไหม กำลังห่อแล้ว เอาใบล่างเขาออกนี่ เขาห่อ หัวเล็กหัวน้อย ถ้าเราปล่อยถ้าเรายังไม่กินนะเราไม่ถอนนะก็ จะใหญ่กว่านี้อยู่ เนี่ยเขาเพิ่งเริ่มห่อไงห่อยังไม่นาน นี่เลย ประมาณนี้เลย ใหญ่เชียว นี่เลย ไม่รู้กล่องนี้หนูชอบมา กล่องเนี้ย หนูชอบมารบกวน มันรก มันหลายอย่าง มันรก แต่ว่าตัวกะหล่ำนี่เป็นอะไรที่ชอบของเขา เขาชอบแทะ โอเคนะคะ มาเอาใบล่างของไอ้กะหล่ำออก เขาก็เริ่มที่จะลงหัวเหมือนกัน คลิปนี้แม่ทิพย์ก็จะไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายนะคะ โอ้ นี่เริ่มกินข้างในแล้วนี่ เห็นไหม เริ่มกินใบข้างในเนี่ย เริ่มกินใบข้างในแล้ว ไปแล้วค่ะ